สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะเรียนเรื่อง comparative Comparative ก็คือการเปรียบเทียบขั้นกว่าของคำ adjective คำ adjective คืออะไร คำ adjective ก็คือคำคุณศัพท์ในภาษาอังกฤษ มีไว้ใช้ในการอธิบายลักษณะของคำนาม บอกให้รู้ว่าคำนามนั้นๆ มีสี มีขนาด มีรูปร่าง มีลักษณะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมคลิปตัวอย่างที่ครูทำไว้ให้ดูในวันนี้ ไปชมพร้อมกันค่ะ หลักการของ comparative ง่ายๆ ก็คือการนำคำ adjective มาเติม er แล้วก็ใช้กับคำว่า than ในวันนี้ครูจะเปรียบเทียบ ถึงขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ There are two big eggs มีไข่ใบใหญ่อยู่สองฟอง เปรียบเทียบกับไข่ใบที่เล็กกว่า เล็กกว่ามากๆ เรียนจะสังเกตเหมือนกันทุกอย่าง ยกเว้นขนาด And there are two smaller eggs than the big ones. ไข่ใบที่เล็กกว่า ใช้คำว่า small เติม er เข้าไป smaller. There are two smaller eggs and two bigger eggs. มีไข่ใบเล็กกว่าอยู่สองฟอง และมีไข่ใบใหญ่กว่าอยู่สองฟอง นักเรียนสังเกตคำว่า big big เป็นคำ adjective ที่ตัวสะกดเดี่ยวออกเสียงสั้น เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเติม er เราเพิ่มตัวสะกด g เข้าไป Pick a bigger egg up and then crack it. หยิบไข่ใบที่ใหญ่กว่าขึ้นมาหนึ่งฟองและกระเทาะเปลือกให้แตก และ pick a smaller egg up and then crack it. หยิบไข่ใบที่เล็กกว่าขึ้นมาหนึ่งฟอง และกระเทาะเปลือกออกให้แตก แล้วนักเรียนก็เปรียบเทียบกัน รูปร่างที่ขนาดที่ต่างกัน There are one smaller egg and one smaller cracked egg. ไข่ใบที่เล็กกว่าแตกแล้วหนึ่งฟองเหลือหนึ่งฟอง There are one bigger egg and one bigger cracked egg. และไข่ใบที่ใหญ่กว่าหนึ่งฟองแตกแล้วเช่นกัน เหลือหนึ่งฟอง มาดูคำศัพท์ค่ะ คำศัพท์ของเราวันนี้คำว่า eggs ที่แปลว่าไข่ eggs เป็นคำนามพหูพจน์เติม s ได้เมื่อมีอยู่หลายฟอง bowl เป็นคำนามเช่นกัน แปลว่าชาม และ crack crack เป็นคำกริยา แปลว่าทำให้แตก แปลว่ากระเทาะให้แตกให้ร้าว และคำสุดท้าย pick up pick up เป็น phrasal verb phrasal verb ก็คือสำนวนวลีในภาษาอังกฤษใช้แทนสำนวนได้ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ